ภาพบนหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องหลอกลวงครับ แต่คือผลตอบแทนจากการทำงานที่หลายคนคาดไม่ถึง ใช่ครับ หลายคนอาจจะกำลังคิดว่านี่คือการลงทุนแบบไหน การเทรดหุ้นหรือการซื้อคริปโต ที่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ ผมต้องบอกว่าผิดหมดเลยครับ นี่คือผลตอบแทนจากงานที่ทำง่ายกว่านั้นมาก และที่สำคัญแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UnlockEasyMoney ช่องที่จะมาเปิดประตูสู่โลกแห่งการสร้างรายได้แบบง่ายๆ และคาดไม่ถึง วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องเดิมๆ ที่คุณเคยได้ยินมาแล้ว แต่จะมาเปิดเผย ความลับที่หลายคนมองข้ามเป็นความลับที่คนธรรมดาอย่างคุณก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้สบายๆ จากที่บ้านตัวเอง แค่มีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว คุณก็ทำได้แล้วครับ งานที่ว่านี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกทีละขั้นครับ รับรองว่าคุณจะต้องทึ่งและอยากจะลองทำมันทันที คุณเคยรู้สึกเบื่อไหมครับ เบื่อกับงานประจำที่ทำแทบตายแต่เงินเดือนก็ยังเท่าเดิม เบื่อกับการต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินเดือนที่แทบจะไม่พอใช้ในแต่ละเดือน ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับ เพราะผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกัน จุดที่คิดว่าชีวิตนี้คงต้องวนเวียนอยู่กับความเหนื่อยล้าไปตลอดชีวิต ทุกๆ วันที่ตื่นขึ้นมาก็ต้องเผชิญกับกองเอกสารที่ไม่มีวันหมดสิ้น การประชุมที่ใช้เวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ และความกดดันจากทุกทิศทุกทาง ในขณะที่เรากำลังคิดว่าเรากำลังทำงานหนักที่สุดแล้ว เรากลับมองข้ามโอกาสในการสร้างรายได้อีกมากมายที่อยู่รอบตัวเรา โอกาสที่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของการลงทุนที่เสี่ยง หรือการทำงานล่วงเวลาที่กินเวลาชีวิตของเราไปจนหมดสิ้น แต่เป็นโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีทักษะแบบไหนก็ตาม ความลับที่ผมกำลังจะเปิดเผยในวันนี้คือ อาชีพเสริมที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการหาเงินของคุณไปตลอดกาล มันไม่ใช่การขายของออนไลน์ มันไม่ใช่การเป็นยูทูบเบอร์ และมันก็ไม่ใช่การเป็นนายหน้าขายของแบบที่หลายคนทำกันทั่วไป แต่มันคือการรับจ้างทดลอง UX Website หรือ User Experience การใช้งานเว็บไซต์ ฟังดูแล้วอาจจะยังไม่คุ้นหูใช่ไหมครับ แต่นี่คืองานที่องค์กรใหญ่ ๆ ทั่วโลก ยอมจ่ายเงินเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่มีค่าที่สุด นั่นคือความคิดเห็นจากผู้ใช้งานจริง อย่างเราๆนี่แหละครับ แล้วงานนี้มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ คือคุณจะได้รับมอบหมายให้เข้าไปในเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่ยังอยู่ในช่วงทดลองใช้ แล้วคุณก็มีหน้าที่แค่ลองใช้มันตามปกติ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพูด ความคิดและความรู้สึกออกมาดังๆ ว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไรกับการใช้งานนั้นๆ เช่น โอเค ตอนนี้ฉันจะกดปุ่มนี้อะทำไมปุ่มนี้มันหายไปล่ะ หรือฉันหาเมนูที่ต้องการไม่เจอเลย สิ่งที่คุณพูดออกมาทั้งหมดนี้จะถูกบันทึกไว้ เพื่อให้นักพัฒนาเว็บไซต์นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ให้ใช้งานง่ายขึ้น แค่นี้แหละครับ งานของคุณมีแค่นี้จริง ๆ ไม่ต้องมีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรม ไม่ต้องมีความรู้ด้านการออกแบบ แค่คุณเป็นผู้ใช้งานที่มีสมองและมีปาก คุณก็ทำได้แล้ว สิ่งที่ทำให้งานนี้แตกต่างจากงานอื่น ๆ ก็คือความยืดหยุ่น คุณสามารถทำงานนี้ได้จากที่บ้าน จากร้านกาแฟ หรือจากที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต และคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ งานแต่ละงานใช้เวลาไม่นานครับ บางงานอาจจะแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่รู้ไหมครับว่าค่าตอบแทนมันคุ้มค่าขนาดไหน บางงานอาจจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทไปจนถึงหลักพันบาทต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณทำวันละ สองถึงสาม งาน คุณจะมีรายได้เสริมเท่าไหร่ต่อเดือน มันมากกว่าเงินเดือนประจำของคุณ บางคนเสียอีกนะครับ ผมรู้ว่าหลายคนคงกำลังสงสัยว่า งานแบบนี้มันมีจริงหรอ แล้วจะไปหาได้จากที่ไหน นี่แหละคือความลับที่ผมกำลังจะบอกต่อในวันนี้ครับ มันมีแพลตฟอร์มมากมายที่เปิดรับสมัครผู้ทดลองแบบนี้อยู่ทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อย่าง User Testing Userfield Trymata หรือแม้แต่ Testbirds เว็บไซต์เหล่านี้คือสะพานเชื่อมระหว่างคุณกับบริษัทใหญ่ ๆ ที่ต้องการความคิดเห็นจากคุณครับ และที่สำคัญคุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษถึงขั้นเจ้าของภาษา แค่พอสื่อสารได้ก็ทำได้แล้วครับ เพราะหลาย ๆ แพลตฟอร์มเริ่มมีงานทดลองเว็บไซต์ภาษาไทยมากขึ้นแล้วด้วย แล้วคุณจะเริ่มต้นอย่างไร ง่ายมากครับ ขั้นแรกคือการสมัครสมาชิกบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะฟรี หลังจากนั้นก็คือการทำแบบทดสอบเบื้องต้น เพื่อให้พวกเขาได้รู้จักคุณมากขึ้น ว่าคุณเป็นคนแบบไหน มีทักษะอะไรบ้าง และสามารถทำงานได้ดีแค่ไหน และเมื่อคุณผ่านขั้นตอนเหล่านี้แล้ว คุณก็แค่รองานครับ งานจะถูกส่งมาให้คุณตามโปรไฟล์ที่คุณกรอกไว้ และคุณก็แค่เลือกรับงานที่คุณสนใจเท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้เลยจริง ๆ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้ง คือนี่คืองานสำหรับทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน นักศึกษา แม่บ้าน คนที่กำลังมองหางานเสริม หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ก็สามารถทำได้ เพียงแค่คุณมีความอดทน มีความใส่ใจในการทำภารกิจ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ คุณก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากงานนี้ได้ไม่ยากครับ ลองคิดดูนะครับ จากเดิมที่เคยต้องเหนื่อยกับงานประจำเพียงอย่างเดียว ตอนนี้คุณมีช่องทางการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำได้จากที่บ้าน ซึ่งนั่นหมายถึงคุณจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะมีอิสระทางการเงินมากขึ้นด้วยครับ ผมอยากให้คุณมองว่านี่ไม่ใช่แค่งานเสริม แต่คือประตูบานใหม่ ที่เปิดออกสู่โลกแห่งโอกาสทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ชีวิตที่คุณเป็นคนควบคุมเอง ชีวิตที่คุณไม่ต้องแลกเวลาทั้งหมดเพื่อเงินอีกต่อไป แต่คือชีวิตที่เงินสามารถทำงานให้กับคุณได้ และคุณมีอิสระที่จะเลือกทำในสิ่งที่คุณต้องการ งานรับจ้างทดลอง UX Website เป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือที่คุณจะสามารถใช้เพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ได้ มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดมากครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการสร้างรายได้ ที่คุณทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยจุดประกายไอเดีย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง UnlockEasyMoney ของเราไว้นะครับ และถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเรามาปลดล็อกประตูสู่โลกแห่งการเงินที่ง่ายขึ้นด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ